คุณผู้ชมฮะใครติดตามแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2 ที่จับมือร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปตอนนี้มีผู้โชคดีแล้วนะ
ฮะ
ประกาศผู้โชคดีในรายการตลอดข่าวตอนเวลา 9:30 น.เมื่อ 28 เมษายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ไปดูโฉมหน้าผู้โชคดีของเราที่ได้รับมอไซค์คันแรกกันเลยนี่ไปกันเลยคุณผู้ชมฮะ
โอ้
คือคุณวีรพัฒน์ศรีบัวรินโอ้โหมาเป็นคาราวานแบบนี้ครับสาวบาวแดงก็มาถือป้ายกันมาแบบนี้
ค่ะ
คุณวีรพัฒน์เนี่ยแกเป็นหนุ่มโรงงานจากจังหวัดชลบุรีนี่มาถึงโรงงานกันเลยรับไปเลยครับนี่ส่วนใครอยากเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์แบบพี่วีรพัฒน์ก็ต้องต่อยอดแบบนี้ครับต้องส่งฝากันเข้ามาเยอะๆเรามาดูกันว่าจำนวนฝาของแต่ละพื้นที่ที่ส่งเข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูนะครับ คาราบาวแดงและคันโซคูณ2ในภาคกลางเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมาก
ค่ะ
ภาคอีสานก็ไม่แพ้กันนิยมเหมือนกันครับ
อืม
ตัวเลขก็ตามภาคกลางมาติดๆเลย
ดูสิ
นี่แล้วภาคเหนือล่ะภาคเหนือกับภาคใต้อย่ารอช้านะ
อา
อย่าแพ้ภาคกลางกับภาคอีสานเขานะ
ค่ะ
ส่งฝากันเข้ามาเยอะๆครับเพราะทุกฝาที่ส่งมามีสิทธิ์ลุ้นรางวัลครับ
งั้นก็ย้ำของรางวัลกันอีกชัดๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าแจกทองนะคะเป็นทองคำแท่งมูลค่า1 ล้านบาททุกเดือนนะคุณผู้ชมสุดจริงๆค่ะของรางวัลที่เห็นอยู่ด้านข้างของเราตรงนี้ไม่ใช่แค่นั้นค่ะเห็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดเรียงกันอยู่นี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click 125 นะคะตกแต่งเป็นสไตล์คาราบาวรวมแล้วเนี่ยรางวัลทั้งหมดเนี่ยมูลค่าประมาณ8ล้านกว่าบาทเลยนะฟังกันให้ดีค่ะคุณผู้ชมคะครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการจับแจกอีกนะวันไหนอะที่ต้องมาลุ้นผู้โชคดีกันวันที่27พฤษภาคมนี้เราจะแจกล้านแรก
อื้อ
ตื่นเต้นน่ะ
ฮือ
ตื่นเต้นอยากรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับล้านแรกเนี่ยก็จะต้องรีบส่งฝากันเข้ามาแบบเยอะๆนะคะย้ำกติกาหน่อยดีกว่ากติกายังเหมือนเดิมค่ะเขียนบีบแล้วก็ส่ง
ครับ
เขียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นขวดคาราบาวแดงเนี่ยนะคะพอดื่มหมดแล้วเนี่ยเก็บฝาไว้นะแล้วเอาเศษกระดาษมาเขียนคำว่าวิตามิน B12 เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรใส่กระดาษเขียนด้วยลายมือนะคะแล้วก็พับใส่ในฝาคาราบาวแดงบีบให้แน่นส่วนถ้าเกิดเป็นคันโซคูณ2เนี่ยก็เอาเศษกระดาษมาค่ะเขียนคำว่าตับแล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเขียนด้วยลายมือเหมือนกันพับแล้วก็ใส่ในฝาคันโซบีบฝาให้แน่น เขียนกับบีบไปแล้วต่อไปค่ะส่งมาที่ไหนล่ะที่ตู้ปน2บางปะกงฉะเชิงเทรา24130นะคะหรือว่าจะส่งที่กล่องชิงโชคที่ร้าน CJ Mall ร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการได้เหมือนกันเลยนะคะ
ครับอย่าช้านะเพราะว่าเราแจกกันทุกวันจริงๆติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันครับในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.ส่งกันมาได้นะจนถึง31กรกฎาคม2566นะครับแล้วก็วันที่27พฤษภาคมนี้เนี่ยจะแจกล้านแรกแล้วย้ำอีกทีนะจะแจกล้านแรกกันแล้วนะครับรีบส่งเข้ามานะครับเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณ คุณผู้ชมครับเครื่องดื่มคาราบาวแดงนะครับดื่มในราคา10 บาทเท่าเดิมแล้วก็เครื่องดื่มใหม่คันโซคูณ2เพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับกูโคโลโนแลคโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศบอกเลยนะครับว่าคาราบาวแดงเขาแจกจริงมาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีส่งฝาคาราบาวแดงส่งฝาคันโซคูณ2เข้ามากันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ครับ